ร่มันทำให้คนบาดเจ็บล้มตายจริงๆนะครับแมงกานีสเนี่ยจะทำให้คนเดินทรงตัวไม่ได้ นะครับในที่สุดก็จะต้องกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับสมองนี่จะกลายเป็นคนปัญญาอ่อนเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้และในที่สุดก็ตาย แคดเมียมเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะมีผลต่อกระดูกทำให้กระดูกเนี่ยคดงอนะครับเด็กเกิดมาใหม่ก็จะมีแต่กระโหลกไม่มีมันสมองเป็นเด็กปัญญาอ่อน นะครับมีแต่ผลเสียหมดทั้งโลกนี้มีแต่ผลเสียหมดเลย นะครับเหมืองแร่เนี่ยถ้ามันดีจริง ทำไมมันไม่ทำที่บ้านมัน ประเทศออสเตรเลียใหญ่โตมากมีเหมืองแร่เยอะมากมันไม่ทำนะครับมันมาทำทำไมบ้านเราบ้านเราทำเกษตรทำการท่องเที่ยวอุดมสมบูรณ์ดีอยู่แล้ว นะครับทำไมมันไม่ทำบ้านมันมันมาทำบ้านเราทำไมเพราะฉะนั้นบ้านมันมันยังไม่ทำมาทำบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราว่านอกจากจะทำให้พื้นดินของเราเป็นแผลเวอะหวางเป็นหลุมนะครับกว้างยาวตั้งหลายพันไร่ 7-8 พันไร่นะหลุมหนึ่งแล้วก็ขยายออกเรื่อยๆที่วังโป่งเหมืองทองคำที่โดนปิดไปเมื่อ2 วันก่อน นะครับมันเหมือนกับเหมืองทองแดงที่จะมาบ้านเราเนี่ย มันพยายามเดิมทีแรกมันจะซื้อที่แค่ประมาณ800 ไร่ 1,000 ไร่แล้วมันก็ทำเหมืองเสร็จมันก็จะปล่อยสารพิษออกมา ให้คนเนี่ยอยู่ไม่ได้ จะซื้อที่ทีแรกแค่ไม่กี่ร้อยไร่ เสร็จแล้วคนก็อยู่ไม่ได้เนื่องจากตายเนื่องจากบาดเจ็บ นะเขาขยายเหมืองออกเรื่อยๆขยายจนเยอะ 7-8,000 ไร่นะครับจะเป็นหมื่นไร่อยู่แล้ว ในที่สุดเมื่อวานนี้โดนปิดไปเนื่องจากคนไปประท้วงกัน บ้านเราโชคดีครับมันยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นผมมาบอกให้พวกเราก่อน นะครับอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเกิดขึ้นมาอย่างเด็ดขาดเลยอ่ะมาดูกันคนนี้